สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูนมกล้วยค่ะ เคลียร์กล้วยในตู้เย็นกันค่ะ เพราะว่าหลายครั้งเวลาเราซื้อกล้วยมาช่วงนี้ใช่ไหมคะ มันจะเป็นหวีเราทานไม่หมด เมนูนี้สามารถเคลียร์กล้วยได้ดีทีเดียวเลยค่ะ อร่อยด้วย แถมสุขภาพดีด้วยนะคะ กล้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ทานนะคะ เก็บไว้ตู้เย็นก็ใช้แรปพลาสติกนะคะ หุ้มขั้วเขาไว้แบบนี้ค่ะ ข้างนอกสีเขาอาจจะช้ำนิดนึงนะคะ แต่ว่าข้างในเขายังโอเคอยู่ กล้วยตัวนี้ที่เหมือใช้นะคะ เก็บไว้ประมาณ1อาทิตย์แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอากล้วยอะค่ะ ใส่ในเครื่องปั่นนะ มันมี2ผล มันจะใช้ผลครึ่งนะคะ ในการที่จะใส่ไปก่อน ถ้าใครเครื่องปั่นไม่แรงก็สามารถ เขาเรียกว่าบดกล้วยได้นะคะ อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไว้สับละเอียดค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ ก็เติมน้ำตาลค่ะ จะใช้เป็นน้ำตาลแดงก็ได้นะคะ หรือเป็นน้ำตาลธรรมดาก็ได้ 1ช้อนนะคะ กล้วย1ผล เกือบช้อนนะคะ มาใช้ช้อนกล้วยช้อนครึ่งนะคะ ใส่ไป แล้วก็บี้กล้วยเล็กน้อยค่ะ พร้อมกับใส่นมลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่น เอาไปปั่น เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ เราก็เอามาสับค่ะ ที่ต้องเลือกสับเนี่ยนะคะ เพราะว่าแบบต้องการเนื้อ มันสักนิดหนึ่งนะคะ texture ของเนื้อจะดีกว่าการเอาไปบด เนี่ยนะคะ พอมันยังมีเนื้ออยู่ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาส่วนผสมเทใส่เข้ามาเลยค่ะ ที่เราปั่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วเราก็เอาเนื้อกล้วยใส่ลงไปค่ะ เติมนมค่ะ เช็ดตรงขอบนิดนึงนะคะ ที่เลอะเมื่อสักครู่ เท่านี้เราก็จะได้นมกล้วยไว้ทานแล้วค่ะ ใส่ตู้เย็นแล้วทานพรุ่งนี้เช้าจะอร่อยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะรสชาติเข้มข้นมาก เด็กจะทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ อิ่มสบายท้องด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ